สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ นะวันนี้ เจอกันกับบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ เจ็ดโมงนะครับ ครึ่งโดยประมาณนะครับเปิดคลิปกันในรถกันอีกแล้วนะฮะซึ่งถนนที่เราเห็นตอนนี้คือถนนภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเองนะฮะซึ่งวันนี้เราจะลงดอยอ่างขาง ไป รับ เจ้าหน้าที่นะฮะขึ้นมาทำงานบนดอยอ่างขางนะฮะ โดยใช้เส้นทาง บ้านนอแลนะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังจะขับผ่านสวน เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษานะครับขวามือของเรานี่ ขึ้นไป ที่บ้านนอแลกันนะครับ ที่อยากจะ เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเพราะว่าเส้นทางนี้เรา ไม่ได้ลงกันบ่อยเนาะ ดังนั้นก็ เลย เอาภาพบรรยากาศนะครับ ถนนเส้น บ้านนอแลนะครับ ไป ถึงที่บ้านม่วงชุมนะครับ เส้นทางเส้นนี้เขาเรียกว่า เป็นเส้นทาง บ้านนอแลหนองเต่านั่นเองนะครับ เคยนำเสนอบ่อยๆอยู่แต่ว่า แต่ละครั้งก็บรรยากาศก็จะต่างกันเนาะ อย่างครั้งนี้ก็วันนี้เรามีกล้องติดหน้ารถมาแต่เห็นบรรยากาศ แบบ กว้างๆสวยๆเลยเหมือนได้นั่งรถไปด้วยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขับมา ถึงช่วง ถนนที่อยู่ ฝั่งขาออกนะครับ จากสถานีเกษตรหลวงอ่างขางไปบ้านนอแลเนาะถนนเส้นนี้ถ้านักท่องเที่ยวก็ จะใช้ ขับออกแบบนี้ได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถขับ กลับขึ้นมาได้นะฮะ ต้นไม้สองข้างทางที่เราเห็นทั้งหมดนี่ จากเมื่อก่อนนะครับ แต่ไม่มีต้นไม้เลยนะท่านผู้ชม เป็นเขาหัวโล้นเลย มีแต่ หญ้าคา แล้วก็ไร่ฝิ่นเลื่อนลอยนะครับ พอนายหลวงท่านเสด็จ ผ่านมาทางนี้แล้วก็มองเห็นพื้นที่นี้เต็มไปด้วย สารเสพติดเนาะ เขาก็เลย สั่งนะฮะพระองค์ท่านก็เลยสั่งให้ฮอลงจอด เพื่อที่จะดู พื้นที่ว่า แถวเนี้ยมันควรที่จะ เปลี่ยนจาก ยาเสพติดเป็นพืช ที่สามารถที่จะ อยู่ได้แบบยาวนานแล้วก็ ส่งคุณค่าบวกกับสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้นะครับ เลยทำให้เขา จาก ดอยหัวโล้นนะครับตอนนี้กลายเป็นผืนป่าที่เขียวชอุ่มนะครับบนดอยอ่างขางนะ ถ้าใคร เคยมานะครับ ดอยอ่างขางสมัยแรกๆนะฮะสมัยตั้งแต่ปี สองพัน กว่าๆ สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยท่านผู้ชม มันคือภูเขา หัวโล้นดีๆนี่เองนะครับแถวนี้ แต่ว่าชาวบ้านสามารถใช้เส้นทางนี้ในการ เข้าออกได้นะครับ อย่างที่เราเห็นนี่ก็จะเป็น ชาวบ้านที่ทำงานอยู่ในสถานีเขาก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทางเนาะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ถ้าหน้าฝนนะมุมนี้จะสวยมาก หน้านี้ก็สวยนะ เพราะว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้เห็นไหมฮะ เนี่ยผลจาก การมีสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนั่นเองนะฮะ ดำริของพระองค์ท่านสามารถสร้างผืนป่าให้กับคนบนดอยได้ ตอนนี้เราก็ ขับตรงไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเจอกันตรงใกล้ๆด่านแล้วกันนะท่านผู้ชม คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ ไปกันครับ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านนอแลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาแหลมๆที่อยู่ในจอที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านั่นก็คือฐานปฏิบัติการของ ฐานเมียนมานั่นเองนะครับ ซึ่งรถเราจะขับผ่าน ด้านข้างของฐานทหารพม่าลูกนี้นะ จึงทำให้ เป็นถนนหรือว่าเส้นทางที่ อยากจะบอกว่า ถ้าไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะฮะ หนึ่งเรื่องความมั่นคงนะครับสอง เรื่องความปลอดภัยนะครับ สามก็ เรื่อง กระบวนการ ค้ายาเสพติดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหลายๆใครเอ่ยหลายๆคน พอทราบข่าวในช่วง วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็พอที่จะ เห็นข่าวเนาะ กระบวนการค้ายาเสพติด ใช้เส้นทางนี้ฮะลัดถนนเส้นนี้เลยท่านผู้ชม เพื่อจะเข้ามาพื้นที่ชั้นในนะครับเป็นคาราวานเลยนะฮะ เกิด ปะทะกันสองจุดเลยนะครับ จุดแรกก็ ก่อนที่จะถึงหมู่บ้านนอแลนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรง ใกล้ๆกับพระธาตุอ่างขางนะครับ โอ้ยเจ้าหมาน้อยเจ้านอนอยู่กลางถนนแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> เราต้องขับรถหลบนะท่านผู้ชมมาเส้นนี้น้องหมาเขาไม่ได้หลบให้เรานะ อ่ะเราจะเจอ จุดตรวจจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านชาวบ้านก็จะจอดรถตรง จุดตรวจตรงนี้นะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ <laughs> นี่ของเราก็จะลงไปได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เขาก็จะ ตามช่วงเวลาที่เขาเปิดนะครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะครับ ก็จะมี รถ ของส่วนราชการนะครับ หรือว่ารถของ ชาวบ้านที่จะต้องใช้ขึ้นลงดอยอ่างขางนะครับ เขาก็จะ เปิดให้เฉพาะช่วงนี้เนาะโน่นเขาที่อยู่ด้านหน้าของเราฝั่งโน้นท่านผู้ชมเห็นไหม อันนั้นคือฐานของพม่าซ้ายมือของเราเนี่ยฮะถนนติดซ้ายนี่คือติดชายแดนเลย คือเหยียบ ข้ามถนนถนนเนี่ยออกไปทางซ้ายเมื่อไหร่ก็คือเข้าเขตของประเทศพม่าละ เคยมีความคิดที่จะทำถนนนะครับ จากฝั่งพม่ามา ประเทศไทยเนี่ยจุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถนนฝั่งเขาอ่ะมีมาถึงตรงฐาน บ้านปาคีเอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำลอดมาจนถึงมุมด้านซ้ายของเราเนี่ย เรียบร้อยละแต่ว่า มันจะต้องมีหลายๆปัจจัยในการเปิดเส้นทางนะดังนั้นถนนเส้นนี้ก็โดนยกเลิกไปโดยปริยายนะครับนี่เห็นทางเดินนะ ติดกับทหารเมียนมาแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ชมบรรยากาศขาลงกันแบบยาวๆเลยนะครับ วันนี้ภาวะหมอกควันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วท่านผู้ชม หลังจากที่ ช่วงก่อนเนาะ ช่วงสงกรานต์นะครับ เจอทั้งพายุฝนนะฮะเจอทั้ง ลมกันโชกแรงนะครับหลายๆพื้นที่ก็ได้รับความเสียหายกันไปเยอะพอสมควรนะอย่างเชียงใหม่แถวอำเภอแม่ริมนี่คือ มีรถเสียหายไปพอสมควรเลยนะครับร้านอาหารร้านค้าเนาะ บ้านเรือนของชาวบ้านนะฮะก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับถ้าเกิดภาวะแบบนั้นนะ เดี๋ยวเราก็จะ ขับลงดอยอ่างขางในระบบ ขับสี่สักหน่อยนะครับเพราะว่า เส้นนี้เนี่ยตั้งแต่จุดนี้ไปถนนก็จะเริ่ม ชันลงเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้น รถคันนี้แบกน้ำหนักนะครับเฉพาะตัวรถก็ ไปเลยเกือบสามตันแล้วนะฮะทั้งคันนะ ดังนั้น การลงเขาในเส้นทางลาดชันแบบนี้ เรื่องระบบเบรกนี่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะฮะ นี่วันนี้เรามองไม่เห็นวิวฝั่งโน้นเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม ในกล้องก็อาจจะเห็นแบบมัวๆแดงๆนะฮะ ตอนนี้ค่า พี เอ็ม ก็ เพิ่มขึ้น จากช่วงก่อนนี้เหลือแค่หนึ่งไมโครกรัมสองไมโครกรัมนะตอนนี้ขึ้นมาอยู่หลัก เกินครึ่งร้อยไปแล้วนะครับ นี่ฮะ เส้นทางเส้นนี้คล้ายๆภูหลงถัง คล้ายยังไงหนึ่งแคบ สองชัน สามโค้งหักศอกเยอะ อย่างภูหลงถังก็ขึ้นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม หลายๆคนบอกว่าภูหลงถังชันกว่าดอยอ่างขาง มันชันช่วงหนึ่งนะครับ ระยะสั้นไม่ได้ยาว ความยาวพอๆกับถนนเส้นนี้แหละ แต่ว่า เวลาขับเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนชันมากนะครับ จริงๆเส้นทางนี้นะครับ ขึ้นดอยอ่างขางเส้นทาง บ้านนอแลเนี่ย เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ความสูงน่าจะพอๆกันนะ ไม่มีใครโหดกว่ากันหรือว่า ชันกว่ากันนะครับ ดังนั้น เวลาเราขับรถเราก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เรื่องการใช้เบรกสำคัญสุดนะครับ สำคัญยังไงนะฮะ เราลงมาเราก็จะใช้ ถ้ารถไม่มีระบบขับสี่แบบนี้นะครับ ไม่มีแบกน้ำหนักเยอะเนี่ย เราก็ลงแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องขับสี่แบบ คันนี้ขับก็ได้ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่ารถไม่ได้แบกน้ำหนักเยอะ การบริหารเบรก นะครับ ก็โดยการแตะแล้วปล่อย แตะแล้วปล่อยนะครับ ไม่มีการเหยียบเบรก แช่ตลอดเวลาเนี่ย แค่นี้ก็จะทำให้การลงเขาของเราจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อเสียของการลงเขานะครับ แล้วเจอเส้นทางลาดชัน บวกกับเจอเส้นทางโค้งเนี่ย สิ่งที่ เป็นปัญหาก็คือเกิดอาการนะฮะ ล้อขืนหรือว่าล้อล้อรถเนี่ยมันดื้อนั่นเองนะครับ เนี่ยอย่างโค้งข้างหน้าเนี่ย คันนี้เคยเพลาแตกที่โค้งนี้เลยนะครับ หมดไปเกือบหมื่นหกพันบาทนะท่านผู้ชม ดังนั้น ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็ ไม่ควรที่จะใช้ในทางถนน ทางดำแบบนี้นะครับ เนี่ยเจอโค้งแบบนี้ไปเร็วไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม เกิดอาการล้อขืนหรือว่าล้อดื้อนั่นเองนะครับ เราต้องตีโค้งแบบกว้างมากนะ เนี่ยถึงจะไปต่อได้นะ มีโค้งนี้แหละที่แบบหักศอกแบบ เยอะมากนะครับ พอไปจุดอื่นก็จะค่อนข้างที่จะโอเคละ ไม่ได้หักศอกมาก แต่ว่าหักศอกไปไปมามาบวกกับความชันของถนนนั่นเองครับ ระยะทางจากอ่างขางลงมาตรงนี้ก็ ไม่นานมากนะฮะ ถ้าดูจากคลิปจากบ้านนอแลมาก็จะใช้เวลาประมาณสัก ไม่เกินสิบนาทีนะครับ ก็จะถึงด่านอีกจุดหนึ่งก็คือด่านปางตองนะฮะ เราก็จะใช้เส้นทางนี้ ถ้าเจอโค้งแบบนี้นะครับ ช่วงนี้จะมีรถชาวบ้านสวนก็ต้องระวังหน่อยนะครับ มันจะต้องกินเลนของฝั่งถนน เลนสวนขึ้นมานะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยถนนเส้นนี้วิวค่อนข้างจะสวยมากนะ ผมชอบที่สุดก็คือช่วงหน้าหนาวกับหน้าฝนในการขับลงถนนเส้นนี้ อย่างภูเขาด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เป็นวิวภูเขาคู่กันที่แบบเป็นเขาสามเหลี่ยม เหมือนพีระมิดเลย <laughs> มันสวยมากท่านผู้ชม แต่ว่ามันอยู่ฝั่งของประเทศเมียนมาแล้วนะ เขาที่อยู่ด้านหน้าของเราท่านผู้ชม ไม่ได้อยู่ฝั่งไทยนะ เนี่ยครึ่งหนึ่งของเขาด้านถ้าหลังเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นฝั่งของเมียนมาแล้วที่ฝั่ง ถนนที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยนะฮะเขาที่อยู่ด้านหน้าสูงๆชันๆเนี่ย ช่วงนี้บนดอยอ่างขางนะครับ กลางค่ำกลางคืน ช่วงเวลาตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไปนะครับ เส้นทางบ้านตั้งแต่พระธาตุอ่างขางยาวไปถึงบ้านนอแลเนี่ย เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ ขบวนการค้ายาเสพติดมันเยอะจริงๆครับ มันไม่ได้มาแบบมือเปล่าด้วยเนาะ มันมาแบบอาวุธครบมือนะครับ ทั้งปืนทั้ง ระเบิดแบบขว้างนะท่านผู้ชม วันก่อนนี่คือปะทะกันตั้งแต่ตีสองยันเกือบเช้าเลยนะท่านผู้ชม ก็มีฝั่งเราปลอดภัยนะครับ ฝั่งเขาก็มีเสียชีวิตสองคนเนาะ ครับนกกระปูด อ๋อท่านผู้ชมใครสนใจอยากได้น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ เอ่อสิบขวดนะครับ สิบขวดสุดท้ายแล้วนะครับ ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนาะ รวมส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนาะ อันนี้รวมส่งให้เลยนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจอยากได้น้ำผึ้งนะครับ เราไม่ได้เอาขวดมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวรอ เอ่อ คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเอามาให้ดูว่า ปริมาณนะครับ แล้วก็หน้าตาของ น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ ของผึ้งหลวง ที่น้าออไปตีมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ตอนนี้เราถึงด่าน ปางตองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมครับ เดี๋ยวแจ้งพี่เจ้าหน้าที่ครับ หนึ่งคนครับ ลงไปรับพี่เจ้าหน้าที่ครับผม ครับ แล้วก็ไปต่อได้ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ลงมา ถึงด่านที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่จะมีอยู่ สองด่านนะ ด่านบ้านนอแลที่หนึ่งแล้วก็ ด่าน บ้านปางตองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปางตอง ที่อยู่ด้านล่างเลยนะฮะ ลงมาแล้วก็จะเจอกับสวนของชาวบ้านเลยนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ตีนดอยฝั่งนี้จะทำอาชีพ การเกษตรนะครับ โดยการ ส่วนมากนั้นก็จะมีส้มนะครับ ส้มเขียวหวานนะฮะ ส้มสายน้ำผึ้งเนาะ แล้วก็ฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงควายนะฮะ ซ้ายมือของเรานี่ก็ เจ้าของก็จะเลี้ยงควายอยู่ใน เขาแบบนี้เลยนะครับ ควายอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชม โอ้ยลูกควายเยอะเลย <laughs> เมื่อก่อนควายเราจะเห็นตามทุ่งนาเนาะ แต่ที่นี่เราเห็นควายตามภูเขากันนะฮะ บ้านขอบดงก็เลี้ยงควายกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราถ่ายคลิปให้ชมทั้งสองฐานนะฮะ กับบรรยากาศขับรถลงดอยอ่างขางเส้นทางนี้นะฮะ ทุกทีเราจะตัดช่วง จุดตรวจออกให้พี่ทหารนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเออเรามีอยู่สองฐานนะอย่างเงี้ย เนาะ จะได้ เตรียมตัวแล้วก็เพื่อตัดสินใจอยากจะมาเส้นนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามาถึงตรงด่านบางตองท่านอาจจะ ไม่ได้ขึ้นก็เป็นได้นะครับ ดังนั้น เส้นทางนี้ชมจากคลิปช่องนี้ช่องเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าช่องอื่น มีโอกาสน้อยมากที่จะได้มาถ่ายทำถนนเส้นนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะ <laughs> ไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นคนหนึ่งเป็นคนในพื้นที่สองเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถใช้เส้นทางนี้ขึ้นลงตามช่วงเวลาที่เขากำหนดได้นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาอื่นสามารถลงได้ไหม ถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะครับ ที่เราจะต้องใช้ถนนเส้นนี้ ย่นระยะเวลาในการ ลงดอยอ่างขางนะครับ ก็คือเวลาที่มีคนไข้ฉุกเฉินนะครับ ช่วงบ้านนอแลกับบ้านขอบดงเนี่ยเราก็จะ สับเปลี่ยนมาใช้ถนนเส้นนี้ในการลงดอยอ่างขางนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้นนี้นะครับสามารถทำเวลาจาก ดอยนะครับ ลงมาถึงตัว โรงพยาบาลฝางเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเดินทางไปถึงโรงพยาบาลฝางได้แล้ว ถ้าเทียบกับเส้นที่ จาก หน้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางก็คือจากที่ทำงานนะครับ ไปโรงพยาบาลถ้ามาเส้นหลักนะครับ เส้นหนึ่งสองสี่เก้าเนี่ย จะใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ซึ่งการเดินทางของเรา เราจะเน้นความปลอดภัยนะครับ เราจะไม่ได้เน้นว่า ให้ไปถึงเร็วหรือว่าตามมาตรฐาน ความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนนะครับ ดังนั้น เซฟทั้งคนที่ช่วยนะครับ ส่วนคนที่อยู่หลังรถเราก็ทำการ manage แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วนะ ดังนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ระหว่างเส้นทางถ้าอยู่บนรถแล้วนะครับ ถ้าอาการไม่หนักจริงๆเนาะ แต่ถ้าอาการแบบ วิกฤตสุดๆเอออันนั้นก็จะเปลี่ยนแนวการขับอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองหรือว่าสีแดงนะฮะแดงแบบไม่รุนแรงเนาะ เราก็จะ ลงแบบปลอดภัยนะครับ หนึ่งเพื่อ save ตัวเราเองสอง save เจ้าหน้าที่ทีมกู้ชีพที่อยู่ นะครับดูแลคนไข้ในรถไปด้วยกันนะครับดังนั้น เราจะ save นะตัวเองก่อนนะครับนี่เส้นทางเส้นนี้นี่ก็เราเจอชาวบ้านลงดอยกันคนแรกเลย <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ลงมาจะถึงหมู่บ้านปางตองแล้วนะฮะเอ้ยไม่ใช่ หมู่บ้านหนองเต่านะไม่ใช่ไม่ใช่หมู่บ้านปางตองนะ นี่ชาวบ้านที่เห็นด้านหน้านี่คือหมู่บ้านมาจากบ้านขอบด้งนะนี่พี่น้อง บนดอยอ่างขางลงดอยมาละ มี เพราะว่าเขาทำไมลงเส้นนี้กันหนึ่งมันทำเวลาได้ดีกว่าเนาะดังนั้นเขาก็จะนิยมมาเส้นนี้กันนะครับ ถนนเส้นนี้ตลอดเส้นนะฮะ มาถึงจุดนี้ก็จะหมดเขตควบคุมของหมวดการทางชัยปราการละก็จะเป็นถนนคอนกรีตของ องค์การบริหารส่วนตำบลม่อนปิ่นนั่นเองนะครับหนึ่งเมื่อก่อนจะเป็น แบบลูกรังนะแต่ตอนนี้กลายเป็นถนนคอนกรีตวิ่งสบายๆกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนที่อยู่ด้านหน้าของเราก็จะเป็น ส้มนะฮะส้มสายน้ำผึ้งนะ ซ้ายมือนี่ต้นนี่ เขียวลูกเขียวๆซ้ายมืออมแดงๆนี่จะเป็นต้นลิ้นจี่นะช่วงนี้ลิ้นจี่ใกล้จะออก สู่ตลาดแล้วนะท่านผู้ชมปีนี้ตอนแรกเหมือนจะไม่ค่อยดีแต่เอาไปเอามาคือแบบผลผลิตน่าจะโอเคเลยล่ะ ชาวบ้านก็น่าจะ ได้ขายกันพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะครับกับเส้นทาง ลงดอยอ่างขางนะครับเส้นบ้านนอแลนะครับบ้านหนองเต่านะฮะบ้านหนองเต่าอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราขับผ่านบ้านหนองเต่าเดี๋ยวเราปิดคลิปกันที่นั่นนะครับ โอ้โห วันนี้เราลงแบบ slow นะครับ slow motion ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศเนาะก็เลย อ่าค่อนข้างที่จะ เห็น บรรยากาศสองข้างทางพอสมควรนะครับ แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการลงดอยอ่างขางเนาะ เน้นอย่างเดียวนะครับ เส้นทางชันนะ หนึ่งเกียร์ต่ำ เนาะ สอง แตะเบรก อย่าเหยียบเบรกแช่แค่นั้นก็พอนะครับ ถ้าทำสองอย่างนี้ได้การลงดอยอ่างขางก็ไม่ได้ยากสำหรับ ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนแต่ถ้ามาแล้วไม่อยากขับเส้นทางชันเลยก็ให้ใช้เส้นทางหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ เชียงดาวบ้านอรุโณทัย บ้านสินชัยดอยอ่างขางนะฮะเส้นทางนี้ท่านผู้ชม ไม่เจอเส้นทางชันแน่นอนอีกหนึ่งเส้นทางก็คือ ชัยปราการนะครับบ้านใหม่หนองบัว ทะลุขึ้นมาบ้านสินชัยแล้วก็ตรงมาบนดอยอ่างขาง อันนี้ก็จะตัดเข้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะหมู่บ้านซ้ายมือของเรานี่คือหมู่บ้าน หนองเต่านั่นเองนะครับนี่การเลี้ยงหมู กันแบบ บ้านๆเลยนะครับเลี้ยงแบบปล่อย <laughs> เราก็จะเจอน้องหมูนะฮะเดินกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นหมู่บ้านชาวลาหูนั่นเองนะครับซึ่ง พี่น้องชาวลาหูหลักๆก็จะมีนี่นี่เห็นด้านหน้าดำๆนั่นฮะอันนี้หมูคุโรบุตะนะฮะหมูดำ <laughs> ที่หลายๆคนอาจจะ เคยชิมแล้วนะครับหมูดำคุโรบุตะนะ พี่น้องชาวลาหูนะครับหลักๆก็จะมีดอยอ่างขางนะฮะ ดอยปากคา แล้วก็ บ้านหนองเต่านะครับหลักๆจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ สำหรับมูสดำเนาะ หรือว่าลาหูดำแล้วก็จะมีลาหูแดงก็จะมีบ้านหนองไผ่นะลาหูแดงก็จะมีกระจายไปหลายๆที่หน่อยนะครับ แล้วแต่พื้นที่ที่เขาแยกย้ายกันไปอยู่นะครับเมืองฝางเป็นเมืองที่ มีชน ชาติชาติพันธุ์ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ใครมาเที่ยวเมืองฝางก็จะได้เจอหลายๆวัฒนธรรมนะครับ อยู่ในอำเภอ เดียวนะครับ หลาย รสชาติหลายครบรสเลยเนาะด้านหน้าก็จะเป็นสวน ส้มนั่นเองนะครับโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะครับการลงดอยอ่างขางเส้นทางบ้านนอแลบ้านหนองเต่านะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจกับบรรยากาศถนนชันๆวิวสวยๆที่เก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้ อี พี หน้านะครับวันนี้อิคิวซังไม่ได้มาด้วยนะครับเนื่องจากว่าอิคิวซัง ยังไม่ตื่นครับ <laughs> ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะก็เลยไม่ได้บังคับให้แกตื่นแต่เช้าสักเท่าไหร่ก็ให้แกได้พักผ่อนเต็มที่เดี๋ยวเปิดเทอมก็ ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมครับหกโมงเช้าก็ต้องตื่นแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ให้พักผ่อนเต็มที่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ใหม่สุงคาสวัสดีครับ